เดี๋ยวนะ ขอโทษนะครับ ผมไม่ได้มาเปิดเล้านะครับ
อ๋อไม่ใช่มวยเนี่ยมันมี12ยกแต่ถ้าพี่อยากต่อยสักยกหนึ่งอ่ะหนูยอมนะคะ
อย่างถ้าพี่ต่อยกับน้องนะ12ยกครบ
ครบแล้วคะ
ยกเลยครับ12ยกเลย
ผมโปรโมเตอร์
มาเถอะ
โอเค ผมเป็นน้องของจัสตินบีเวอร์
นี่จัสติน
จัสตินบีเวอร์
เป็นน้อง นี่จัสตินบีเวอร์นี่
จัสโก้บีควิก เขาให้มา
เงียบขนาดนี้มึงยังไม่เอาเข้ากระเป๋าอีก พี่เวน
ไม่อายเราไม่อายใคร
แม่ครับอย่าท้ออย่าท้อ
อย่าท้อแต่ผมชอบมวยไทย
ชอบมวยไทย
เขาสาย
คุณ ชอบเขาทรายมวยสากล
เขาสาย
มวยสากล
เขาขอ
เขาคอ
แล้วก็มีพี่เขาอีกคนหนึ่ง
เฮ้ย
เขาซ้ายเขาขอ
มีแค่สองคน
มีคนหนึ่ง
มีคนหนึ่งเขาทรายกาแล็กซี่เขาคอกาแล็กซี่แล้วใครอีกคนหนึ่ง
ใช่ ซัมซุงกาแล็กซี่
ปาเกียวก็แฝดสามนะ
ฟัสมีใครมั่ง
ปาเกียวนี่คิดว่าเป็นแฝดนะเป็นแฝดนะนักมวยฟิลิปปินส์มีแฝดสาม
ปาเกียวแม่นี่ปาเกียว
ปาเกียว
มีใครบ้าง
มีปาเกียว
ปาเกียว
มีเจ๊เกียว
เจ๊เกียว
แล้วก็มีโตเกียว
โอ้ คนรู้จักดิวันนี้ผมมั่นใจ
ฮะ
ยังไงผมชนะแน่
อันนี้คือใคร
เป็น lady
lady
เล็กขาเรียกขา
คุณไปเลียขาทำไมล่ะ
เลขานุการ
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 แล้วก็จบอะไรมาเนี่ยคนเนี้ย
จบที่ไหนนะเห็นจบที่ออกฟอร์ด
ออกฟอร์ด
คุณพ่อเขาก็ที่ออกเล็ก คุณพ่อเป็นช้าง คุณแม่เขาก็เป็นช้าง จะเล่าให้ฟังว่าคุณพ่อเขาเป็นช้างนะ
เป็นช่าง
เป็นช้างคุณแม่ก็เป็นช่างนะ
เป็นช่างช่างอะไร
ช้างผลไม้ขาย ขายวันหนึ่งยังไม่ได้นะ
ได้เยอะเลย
ก็ไม่ได้
ก็พูดดิว่าเป็นยังไงตอนอยู่กับฉันคุณเป็นยังไง คุณจริงใจกับฉันหรือเปล่า
งั้นผมก็ทำไปธรรมดาผมทำเพราะเพื่อน ทำไมผมต้องไปเชียงรายบ่อยๆเพราะอะไร
เพราะอะไร
ผมพานักมวยไปเก็บตัว
เรื่องคุณสองคนมันเหมือนมีเรื่องของผมปนอยู่ด้วย
อย่าร้อนตัวคุณอย่าร้อนตัว
ผมบอกผมไม่ได้ทำ
คุณหมดไปเท่าไหร่
บ้าน4 ล้านผมไม่ได้ซื้อให้
โธ่ คุณหมดเท่าไหร่
คน
ไอ้ข่าวแล้วมันออกมา4 ล้าน4 ล้านจริงๆคุณหมดแค่4 ล้านเหรอมันไม่ใช่ รถอะเถียงนี่ไม่ได้ซื้อรถให้เถียงนี่
ผมไม่ได้ซื้อ ผมทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวทำไมคุณไม่เข้าใจผู้ชายไม่ต้องการความรักต้องการแค่ความเข้าใจแต่เมียทำไมไม่เข้าใจ
ตอนนี้กูก็ไม่เข้าใจพวกมึงสองคน
ขอแค่นี้ขอแค่ความสบายใจ กลับไปเหนื่อยๆทำไมต้องทะเลาะกัน บางครั้งเรื่อง
กูเคยพูดหลายครั้งแล้วแบบนี้กับมันไง มันก็ไม่เคยฟังกู
แค่เรื่องเปิดปิดไฟในบ้านก็ยังทะเลาะกัน
มันมีปัญหาตั้งแต่ต้มหมูแดงแล้ว
ต้มหมูแดง
ตั้งแต่หมูแดงแล้ว
อืม
ทำไมไอ้แค่หมูแดงนี่ทำไมทะเลาะกันอ่ะเพราะอะไร
อารมณ์2 3 4 5 6 7ขอเชิญคณะพระป่าขึ้นมาบนศาลาได้เลยนะ
ขอเสียงปรบมือต้อน